จะเอ๋วันนี้จะบอกให้นะคะว่าเรามีกิจกรรมอะไรกันที่นี่เอ่ย วันนี้เรามาถ่าย photo library ของ Bangkok Airways กันค่ะ และนี่ก็คือภาพเบื้องหลังบรรยากาศนะคะ ของทีมงานแล้วก็น้องๆนะคะ ที่กำลังถ่ายอยู่ในเซตนะคะ ก็คือเป็นน้องสจวตลูกเรือรุ่นใหม่ของเรานะคะเฟรชชี่น่ารักสุดๆเลยนะคะดูสิบรรยากาศนะคะมีทีมงานมากมายนะคะ ช่วย build energy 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 boost boost กันนะคะไม่มีอ่อมเลยนะคะวันนี้นี่สวยหรอหนึ่งสองสาม ชุดสีน้ำเงินเนี่ยเป็นชุดของ Flight Purser นะคะ ก็คือลูกเรือที่ทำงานมาระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ทดสอบอัปเกรดขึ้นเป็น Purser นะคะ ก็จะอยู่ที่ประตู1สวยสุดอยู่ประตู1แน่นอนอยู่แล้วค่ะ